มา ทุกคน หมายสวยๆเลย เดี๋ยวลองดูมันมีตัวเปล่า นี่มาน้องชายน็อตนะครับนี่
พาน็อตครับพาน็อต
ชายน็อต พันน็อตพันน็อต พันน็อตครับเราไม่ได้ตกมันมานานแล้วครับ
ปีนึงละ
วันนี้เราเพิ่งมาเริ่มออกหมายกันอีกครั้ง ไปเดี๋ยวเรามาดูตัวนะ ว่าจะมีตัวเปล่าเฮ้ยหมายสวยอยู่แหมดูร่องนี้เนี่ย น้ำลอยต่อพอดี นี่ น้ำที่ใสนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูควานหาตัวดูมา ตียัดเข้าไปเลย กบยางเรากันสว่างอยู่แล้ว ตียัดเข้าไปเลย โอ้โหแต่หน้ามีตัวจัดอะครับ ถ้ากัดนี่ผมว่าน่าจะไซส์ดีครับเดี๋ยวดูมาดูกันนะว่า จะมีตัวซาโบโฮเปล่า เดี๋ยวเราลองตื้อๆดูสัก 10-20 ไม้นะ สัก 2,000 3,000 ไม้นะ ตื้อๆดูสัก 2-3,000 ไม้ นี่ครับทุกคน ทุกคน ทุกคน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 บอกแล้วทุกคน โอ้โหอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ไหม
หลุดว่ะ
หลุดเนี้ย
อยู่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 
โด
อยู่อยู่
โด
อยู่ใจหรือ
มันกัดน้ำบานเลยใจเย็นใจเย็น
ใจโอ้โหโอ้โห
โด
ทุกคนทุกคน
เอว นะของขาวเลย
ติดว่ะ ไม่หลุดด้วย ดิ้นหน่อย
โด
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ทุกคน
ไกลไม่เป็นไร
มาแล้ว ใกล้ๆลูก โอ้โหตุ่ม ตุ่ม ตุ่มเลยแต้มแรก คน
แอบทางไหนกระโดป๊อกป๊อก
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
พ่อหรือกระโดนะ กระโด2 โล
ทุกคนดูโอ้ยช่อนป๊อกชะโดป๊อกกบยางทำงานอีกแล้วทุกคน โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โห นี่กบยางสเปซสปาจริงระวังมือ โอ้โหนี่สีดำ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ กบยางสีดำไซส์สวย ประมาณโลกว่า โล3โล3โล4ประมาณนี้ แจ๋วเลยสวยงามโอ้โห กว่าจะได้แต้มแรกนะบอกแล้วทุกคนมันต้องมีโอ้โหกบยาง เป็นไง โอ้โหแจ๋วเลยจังหวะนี้ โอ้โห
อยู่ไหนแล้วเบ็ดอะ
ระวังมือด้วย ใสสวย เป็นไงล่ะ
ขอบปาก
หูเข้าเต็มเลยนะ
เต็มขอบปาก
เต็มขอบปาก โอ้โหยังไง โอ้โห ใสสวยโอ้โหทุกคน เดี๋ยวให้ดูกบนี่
ตัวก็ ไม่ผอมนะสวยอยู่
สวยอยู่ อ๋อ นี่กบยาง
เพราะว่าเห็นมันกัดน้ำบานดูฝั่งนู้นตอนแรกตกฝั่งนู้น
สเปะสปะ นี่ กบยางสเปะสปะทุกคนสีดำ อุ้ยอุ้ย
มีอีกนะ
อุ้ยเสียงมีกัดว่ะนี่กบยางสเปะสปะฟิชชิ่งสีดำนะทุกคนฝากไปด้วยนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีลงตะกร้าหรือว่ายังไงเดี๋ยว
อ่ะ ดูน้ำหนักปลากันครับผม
เราจะแจ้งที นี่ เฮ้ยมีที่ชั่งด้วยโอ้โห โอ้ยให้ดีนะอย่าดิ้นลงน้ำ
แป๊บนึงเหงือกทิ่ม
ดิ้นลงน้ำนะโอ้โหแกะตัว กูกะว่าไม่อยู่นะเมื่อกี้นะ
อืม
เป็นไง เดี๋ยวมาดูว่ากิโล คล้องไปทางไหนฝั่งนู้นฝั่งนี้ กิโลเปิดยัง
เปิดละ
กิโล
แป๊บนึง
เซ็ตกิโลเลยเซ็ตปอนนะ
เซ็ตกิโล
กิโลดิจิตอลดิจิตอลเดี๋ยวมาดูครับกิโลทุกคน เดี๋ยวมาดูกิโล gripper ไม่ได้มาด้วย
gripper อยู่ที่รถ
ของตรงนิ้วเลย สอดตรงคืองักข้างนู้นเลย ลงมามันกัดมือ มันต้องอย่างนี้เนี่ยเนาะ
ของปากล่างมัน
แต่มันก็ยังหมิ่นอยู่ เซตศูนย์ยัง เซตศูนย์แล้วนะ ปึ๊บกิโลดูดิ
โล8
1.8 นะครับยังไม่แน่นอนนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าตาชั่งมันตรงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา 1.8 นะครับเกือบ2 โลครับสวยอยู่เจ๋ว เดี๋ยวตามกันต่อครับผลงานเป็นไงนี่ครับผมถ้าไม่ได้พาน็อตนี่แย่นะเนี่ย <laughs> ดีดีระวังลื่น ไปครับเดี๋ยวเราตามกันต่อโอ้โห